กินนารี หรือว่านางกินนารี ชายหญิงใดฝันเห็นกินนารี หรือนางกินนารี จะเป็นรูปปั้น หรือมีชีวิตจิตใจก็ตาม ทายว่าถ้าฝัน ถ้าเป็นหญิงจะต้องมีการโยกย้าย หน้าที่การงาน ถ้าเป็นชาย จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น หรือถ้าเป็นชายโสด ก็จะได้รับเนื้อนาบุญ หรือเนื้อคู่ที่มีสกุลหลักฐาน ณที่มั่นคง เลขควรเสี่ยงโชค เจ็ดเก้า แปดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้า สองแปดเก้า หกแปดเจ็ด จบคำทำนายไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ